พามาชมน้องแตงกวานะคะ ปลูกแตงกวาไว้ค่ะ พอให้น้องได้เลื้อยกินค่ะ น้องก็จะเลื้อยขึ้นกับต้นต้นไม้กิ่งไม้แถวนี้นะคะ ตอนน้องโต แล้วก็จะเอาไม้มาพาดให้น้องโตให้น้องเลื้อยนะคะ ถ้าน้องโตค่ะ นี่ค่ะ แตงกวาค่ะ แตงกวาปลูกเองนะคะ อยู่แบบธรรมชาติค่ะ มีเสียงนกเสียงกา บรรยากาศดีมากเลยนะคะ